สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้เราก็จะมาแกะกล่องจุ่มกันนะครับ เป็นกลุ่มจอมกล่องจุ่มของInto the Wild Camping เป็นอุปกรณ์แคมปิ้งเดินป่า โฮ่โฮ่น่ารักใช่ไหมล่ะ
แล้วเขาหาซื้อได้ที่ไหนล่ะครับผม
แม่ขณะนี้ยังมีขายกันแล้วที่ DIY ทุกสาขาแต่ว่าไม่ได้ทุกสาขางงไหมโอ้โห
ก็คือมันจะมีโซนใหม่ของ DIY เกิดขึ้นเป็นกล่องจุ่มใช่ไหมครับ
ใช่จ้าว้าละพร้อมแล้วจะมาแกะกล่องกันเลยพร้อมไหม
พร้อมแล้วไปกันเลย
ในขั้นตอนการแกะมันก็จะไม่ยากหน่อยแต่ว่าเราเองก็งงเหมือนกันว่ามันต้องใช้เหลี่ยมไหนมุมไหนในการกรีซเข้าไป
เมื่อภารกิจระวังโดนมือตัวเองด้วยนะ
เหลี่ยมโค้งเว้ามันอยู่ตรงไหนทุกคนก็ต้องระวังให้ดี เอาละทำไมมันไม่ออกเราทำไมมันไม่ออก นี่มันต้องกรีดทางไหนโอ้ได้แล้วโอเค
โอเคเราจะได้ดูกันแล้วนะครับ
เราก็เปิดหีบห่อออกก่อนนะจากตัวกล่องมันเนี่ยก็จะเป็นรูปร่างของรถเข็นนะที่เราเอาไว้ใส่ของมีล้อสามารถที่จะหมุนได้ด้วย ยังจับ
ยังครับ
แล้วพอเราเปิดฝามันออกก็จะเจอกับของที่อยู่ข้างในโอ้โห เยอะแยะไปหมดเลยทีนี้เราจะไปที่นครนายกน้ำตกหรืออะไรเราก็สามารถที่จะไปได้เรามาดูกันว่าในชุดนี้เขาให้อะไรเรามาบ้าง อย่างแรกเลยเขาก็จะมีในส่วนของตัวขาตั้งเป็นตัวจับนะ สำหรับตัวรถเข็นเนี่ยที่จะเอาไว้ประกอบกับตัวกล่องเขาแล้วก็จะมีโอ้เป็นขาโต๊ะ2อันนี่มีอันนึงอยู่ข้างใน โอ้ยง่วงนอน เราก็จะมีแผ่นพงแผ่นพับมาให้ดูประกอบต่างๆมากมายนะครับก็จะหมดแล้วนี้เรามาลองเริ่มประกอบกันดู ว่า
Oh my God.
มีชิ้นส่วนตรงไหนประกอบกันยังไงบ้างตรงนี้ตรงขาจับนะเรียกว่าอะไรดีอะมันจะเป็นตัวจับเอาไว้ลากรถอะนะแล้วก็เอ้ยไอ้หนูยังอยู่ไหม
อยู่ครับ ผมขอภาคต่อบ้างได้ไหมอ่ะอยากท่าภาคบ้างอ่ะ
เอาไว้คลิปหน้านะเจ้าหนูโอเคพอเราประกอบกันแล้วเนี่ยมันก็จะมาเป็นแบบลากเลยอย่างนี้ได้ลากขึ้นลากลงลากขึ้นลากลงอย่างนี้ได้ส่วนฝาปิดเนี่ยมันก็คือ โต๊ะนั่นเองนะเอาขาโต๊ะเนี่ยที่เราได้มาเนี่ยมาประกอบเข้าไปนะครับพี่น้อง เอาเสียบเข้าไปให้ถูกต้อง หนึ่ง ได้หนึ่งข้างแล้วอีกข้างหนึ่ง สอง มา พากมา 3-4 วันแล้วเสียงไม่ซ้ำกันสักใดตะบิกหนึ่งเอาอันนี้เป็นเสียงใครดี นะเราก็จะได้โต๊ะกับเก้าอี้ ทีนี้เราก็จะมาแกะซองที่เหลือของเรากันนะครับว่าซองที่เหลือของเราเนี่ยมีอะไรให้บ้างที่เห็นในตาเปล่าเลยก็จะมีกระทะมี รากบัวเหรอแล้วก็มีเตาแก๊สเป็นเตาแก๊สกระป๋องนะ แต่เดี๋ยวจะเฉลยตอนสุดท้ายว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเตาแก๊สกระป๋องเซินฟงวันนี้แหละจะเป็นวันตายของเจ้า แล้วเจ้าเป็นใครล่ะ ข้าคือเฉินก้าวจูเจ้าข้าพ่อข้า แล้วข้าไปทำอะไรให้พ่อกับเจ้า เจ้าข้าพ่อข้า ต่อไปนี้เป็นสารคดีสัตว์โลกผู้น่ารัก กินกันกินกัน เสียงอะไร เสียงห่านหรือเสียงเป็ด
มีหลาพ่อดีกว่า
ต่อไปเป็นช่วงข่าวบันเทิง 1 2 3 4 5 6 7 8 2 3 4 5 6 7 8 3 4 5 6 7 8 4 5 6 7 8 5 6 7 8 6 7 8 7 8 8 7 8 6 7 8อุ้ย เอาเฉลยครับ สุดท้ายเนี่ยตัวแก๊สกระป๋องที่เขามีมาให้เนี่ยชิ้นส่วนมันไม่ครบนะฮะไม่สามารถที่จะตั้งกระทะได้อย่างสวยงาม เดี๋ยวชิ้นส่วนที่หายไปเนี่ยผมจะ ใส่วิดีโอให้ดูนะครับผม ครับสุดท้ายนี้ไปหาตำกันได้ที่ DIY แผนกกล่องจุ่มนะครับ